มีการแบ่งปันพระวจนะนะครับกับพี่น้องพี่น้องสบายดีนะครับ ครับ เอเมนสรรเสริญพระเจ้านะครับ เวลาเรา อยู่ในเวลาเราสมัครหรือเปลี่ยนสถานะนี่นะครับ เช่นเราเข้าไปเรียนเวลาเราเปลี่ยนสถานะเข้าไปสู่พื้นที่บางอย่างนี่นะครับ เราจำเป็นต้องทำตามกฎเกณฑ์เพื่อจะได้สิ่งที่ถูกสัญญาไว้นะครับ เช่นในสมัยผมเรียนหนังสือถ้าเข้าไปเรียนมหาวิทยาลัย เราจำเป็นจะต้องเก็บ หน่วยกิตให้ได้ตามที่ถูกระบุไว้แล้วก็ทำคะแนนให้ได้ตามที่ถูกกำหนดไว้เราถึงจะได้ ปริญญาเป็นผลตอบแทน แล้วทุกคนนี้นะครับที่เข้าไปเรียนหนังสือเนี่ยก็จะไม่ต้องมีใครมานั่งถามกันว่าสรุปว่าต้องพยายามไหมต้องสอบไหมต้องใช้ความเพียรไหมนะครับเหมือนอย่างสมมติว่าอย่างพี่ขิงเรียนหนังสือมาอย่างดีพอจบไปปุ๊บก็ได้ปริญญาด้าน marketing แล้วพอไปทำงานที่บริษัทก็คือก็ได้เงินเดือนแล้วก็ career path ตามที่เหมือนกับถูกสัญญาไว้ ตอนที่ เป็นเหมือนคำสัญญาล่วงหน้าจากการที่ตัดสินใจเข้าไปร่วม ในการเรียนหนังสือที่นั่นนะครับพระคัมภีร์ก็เช่นเดียวกันนะครับในฮีบรูบทที่10ข้อ36นะครับพระคัมภีร์บอกว่าด้วยว่าท่านทั้งหลายต้องการความเพียรเพื่อว่าครั้นท่านกระทำให้น้ำพระทัยพระเจ้าสำเร็จได้ท่านจะได้รับตามคำทรงสัญญานะครับแบบว่าพระคัมภีร์ในพระธรรมฮีบรูบทที่10ข้อ36เนี่ย พูดชัดเจนเลยนะครับว่าทุกอย่างที่ถูกสัญญาในพระคัมภีร์นะครับจำเป็นต้องอาศัยความเพียรพี่น้องว่าจริงไหมนะครับ christian หลายคนเนี่ยเป็น christian สไตล์ไมโครเวฟนะครับ คิดว่าทำ1 2 3แล้วก็จะได้เลยอย่างรวดเร็วหรือว่ามีอะไรขาดไหมมันไม่ได้ขาดอะไร เพียงแต่มันต้องใช้เวลามันต้องใช้ความเพียรเพิ่มไปด้วยนะครับผมพยายามอธิบายภาพนี้ให้ท่านเห็นเพื่อท่านจะได้เข้าใจและไม่รู้สึกว่าลำบากและไม่รู้สึกว่าบ่นเพราะว่าไม่มีคนไหนเรียนหนังสือนะครับแล้วคิดว่าปีแรกจะจบเลยไม่มีฮะ ทุกคนต้องอาศัยความอดทน อ่านหนังสือเตรียมสอบไปมหาลัยไปเลคเชอร์ ซื้อหนังสือเพื่อที่จะได้ตามที่ได้ทรงสัญญาไว้ กระบวนการในการเรียนหนังสือจำเป็นต้องใช้ความเพียรจำเป็นต้องอดทนฮะเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่อดทนนี่นะครับเลิกกลางคันไม่สอบไม่อ่านหนังสือท่านก็จะไม่ได้รับปริญญาอย่างที่ท่านต้องการจะได้นะครับ ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับ christian หลายคนเนี่ยนะครับมีอายุสั้นเหมือนยุงนะครับโดยเฉลี่ยยุงเนี่ยนะครับมีอายุ 9-14 วันนะครับพระคัมภีร์เปรียบเทียบบางอย่างเนี่ยบางคนเนี่ยมีเป็น christian ที่มีอายุค่อนข้างสั้นนะครับวงจรความเชื่อเนี่ยหลายคนเนี่ยสั้นมากๆเลยนะครับพอมาเป็น christian เนี่ยบางทียังไม่ทันได้รับคำตอบเลยนี่นะครับเขาก็ตัดสินใจออกจากวงจรไปแล้วเพราะเขาไม่เข้าใจเรื่องหนึ่งว่าพระสัญญาเนี่ยใช่นะครับ แต่จำเป็นต้องอาศัยความเพียรถึงจะสามารถได้พระสัญญาเป็นมรดก เพราะฉะนั้นนะครับคนที่อดทนถึงที่สุดถึงจะรอด ถ้าเป็นเกมนะครับเกมนี้บอกตั้งแต่ต้นก่อนที่ท่านจะมาเล่นเกมนี้ การที่ท่านสมัครมาเป็น christian มีผลปลายทางคือความรอดไม่ต้องตกนรกบึงไฟใครๆก็ไม่อยากตกนรกบึงไฟ แต่การได้ตามพระสัญญานั้นจำเป็นต้องอาศัยความเพียรไม่ล้มเลิกง่ายๆไม่ล้มโต๊ะไม่เหวี่ยงทิ้งนะครับจำเป็นจะต้องเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับบางคนเนี่ยต้องการพระสัญญาในเรื่องของยิ่งจำหน่ายยิ่งมั่งคั่งแต่ในภาษาเดิมจริงๆเนี่ยนะครับการหว่านเกี่ยวกับการเงินนี่นะครับจำเป็นต้องอาศัยความเพียร พี่น้องในภาษาเดิมเป็น tense ของการหว่านไปเรื่อยๆไม่ใช่เป็นการหว่านครั้งเดียวแล้วจะได้นะครับหมายว่ามันเป็น tense ของการทำอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเกือบทุกอย่างเลยนะครับในการทำให้สัญญาเป็นจริงจำเป็นต้องอาศัยความเพียรนะครับบริษัทในโลกนี้นะครับ ที่ประสบความสำเร็จนะครับถ้าท่านไปดูสถิติจริงๆเนี่ยบางคนเนี่ยรู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยอยากเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นเจ้าของธุรกิจแต่เขาไม่เข้าใจ เขาไม่เคยได้รับคำสอนของเจเล้งเจเล้งที่ขายไอ้เครื่องสำอางอยู่ตรงนั่นนะฮะเจเล้งบอกว่าคนส่วนมากนะครับเจ๊งก่อนจะสำเร็จ เลิกก่อนที่มันจะสำเร็จ ผมจำได้นะครับผมไปสอนเรื่องเกี่ยวกับผมสอนคณะผู้ประกอบการนะครับผมบอกเขาอันนึงบอกว่าในความเป็นจริงเนี่ยธุรกิจนี้นะครับมันจำเป็นต้องอดทนนะใครไม่เคยสตาร์ทอัพธุรกิจตัวเองจริงๆนี่นะครับเขาไม่เข้าใจว่าจริงๆเนี่ยมันไม่มี การ 2-3 เดือนหรือการทดลองง่ายๆนี่นะครับไม่เคย ตัดสินได้เลยว่าธุรกิจนั้นจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จผมจำได้นะครับผมเริ่มธุรกิจเนี่ยผมเขียนโปรเจกต์เก่งมากเลยนะครับเขียนกระดาษเฉยๆเนี่ยได้เงินมาประมาณ5ล้านได้ทุนนะครับแล้วก็เขาก็ให้เงินมาซื้อเป็น factoring ก็คือซื้อเครื่องจักร ผมจำได้เลยนะครับไม่มีลูกค้าเลยนะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยต้องอดทนในช่วงเวลาที่ มันไม่มีลูกค้าเลย แล้วงานที่ผมคิดว่าจะทำเนี่ยนะครับผมใช้เลเซอร์เครื่องเลเซอร์คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย marking อยู่ตอนนี้ที่บ้านคุณยายเลยนะครับ marking กางเกงยีนนี่นะครับ ผมมีงานวิจัยที่ผมไปขอเนี่ยมันได้ตัวละ25 บาท แต่ว่าพอเอามาทำที่เมืองไทยจริงๆอ่ะเมืองไทยใช้กระดาษทรายในการถู แล้วก็ไปฟอกปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นด่างๆนะครับกางเกงยีนเป็นสี indigo เนี่ยนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่ 2-3 บาทเองเพราะฉะนั้นแผนธุรกิจผมพังพินาศเลยลูกค้าหลักที่จะต้องทำก็ไม่มีนะครับแบบว่าผมก็เริ่มใหม่หมดเลยผมต้องเอาเลเซอร์ CO2 นี่นะครับไป marking กระจกไป marking หิน marking คือยิงลงไปนะครับไปทำป้าย label กางเกงยีน ไปทำตัดหูกระต่ายกางเกงในเด็กผมนี่นะครับคิดเท่าที่เพราะผมทำแผนธุรกิจผิดนี่นะครับผมไม่มีลูกค้าเลยนะครับเครื่องเนี่ยประมาณเกือบ 4-5 ล้าน อยู่ดีไม่ชอบ <laughs> ไปซื้อเครื่องจักรจากสเปนมานี่นะครับแล้วผมเองก็ต้องอดทนมากเลยนะครับผมอดทนประมาณปีถึง2ปีผมทำทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะซื้อหินมาตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วตอนนั้นหลงหายก็ยิงรูปเคารพอะไรลงไปนะครับไปหาโรงงานพ่นกำมะหยี่ด้านหลังไปซื้อป้ายไม้อัดเนี่ยมาติดข้างหลังแล้วผมก็เอายกผมหิ้วหินประมาณสัก20ชิ้นเนี่ยไปขายไปฝากขายแถวจตุจักรนะครับเดินไปตามวัดนะครับไปหามัคคนายกบอกมีใครตายไหม นะครับอยากทำป้ายหลุมศพแบบเมืองนอกไหมครับอะไรอย่างนี้นะครับผมไปสวัสดีเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสมีงานส่งให้ผมด้วยนะครับผมเนี่ยไปทุกที่เลยนะครับยังไม่พอเนี่ยนะครับผมไปโรงงานกางเกงยีนต้องไปนั่งขับรถกระบะนี่นะครับไปถึงไกลๆไปรับกางเกงยีนมาแล้วก็โยนขึ้นชั้น3ผมต้องมา marking เองผมทำทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็เพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยผมก็กลายเป็นติดหนี้หัวโตเลยยังไงมันก็ต้องขายให้ได้อะเพราะว่าผมต้องจ่ายเดือนละ 7-8 หมื่นในการเครื่องจักรผมเป็นเด็กจบใหม่มีทุนเริ่มต้นนะครับเอาเงินที่ฝากกับพ่อมา 200,000 ลงทุนหมดปุ๊บนะครับ2 เดือนเงินหมดเลย <laughs> ไม่เหลือเลยนี่นะครับผมนี่นะครับทำทุกอย่างขับรถกระบะเองผมนี่นะครับไปหาลูกค้าเองเข้าไปไทยวาโก้ไปยิงกางเกงในเด็กไปตัดนู่นทำมันทุกอย่างเกี่ยวกับประสบการณ์เกี่ยวกับด้านเลเซอร์อะไรพวกนี้ผมเนี่ยแล้วคนที่ซื้อเครื่องเดียวกับผมมาทั้งหมดนะครับเจ๊งหมดมีผมบริษัทเดียวที่ยังอยู่ได้เพราะว่าผมหางานออกมาสุดท้ายก็กลายเป็นธุรกิจอีกแบบหนึ่งแบบว่าก่อนมันจะเป็นธุรกิจที่ลงตัวนะครับผมใช้เวลา 2-3 ปีแต่ประเด็นคือผมเลิกไม่ได้ผมเป็นคนที่ไม่ได้อาจจะไม่ได้เก่งเพราะว่าถ้าเก่งก็คงไม่เขียนแผนธุรกิจแบบนี้นะครับ แต่ข้อที่ผมมีเลยคือผมอึด ท่านอึดหรือเปล่า หรือท่านเป็นพวกแบบนกกระจอกกินน้ำแป๊บเดียวท่านก็เลิกเดี๋ยวท่านก็เทเดี๋ยวก็ทิ้งคนอย่างนี้ไม่มีทางได้รับอะไรเป็นพระสัญญาเป็นมรดกพอเป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับพอผมเลยมาได้นี่นะครับผมก็จำได้ว่ามันมีช่วงเวลาที่เป็น grace period มันผมจำได้เลยนะครับมันจะมีงานอะไรง่ายๆไหมอะตัดหูกระต่ายกางเกงในเด็กนี่นะครับยิงทำใช้เลเซอร์ยิงทีนะครับได้เงินมา 2,500 แล้วก็เครดิต90 วัน <laughs> จะได้ใช้เงินไหมวันนี้ ทำทุกอย่างเลยนะครับแบกของแบกนู่นนี่นะครับผมอดทนมากเลยนะครับในการทำงานแล้วสุดท้ายมันก็มาถึงเวลาของผมอยู่ดีมันก็มีออเดอร์จำได้เป็นสมเด็จพระพี่นางท่านสวรรคตนะครับมันก็มีงานมาประมาณสัก 300,000 ชิ้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับผมเข้าสู่อีกธุรกิจหนึ่งช่วงที่มัน growth มากๆเนี่ยนะครับบางปีผมขายเกือบ10 ล้านแต่ margin เยอะมากเลยนะครับเพราะว่าผมเป็นคนบุกเบิกตลาดปัจจุบันก็ยังขายอยู่นะครับก็พี่น้องคงมาช่วยผม นะครับแบบว่าประเด็นก็คือว่าพี่น้องจะไม่มีทางได้รับพระสัญญาเป็นมรดกทำธุรกิจพี่น้องฟังเรียนเรื่องหนึ่งเลยนะครับอย่าเป็นพวกขี้แพ้ท่านอย่าเลิกอะไรง่ายๆถ้าใครทำงานกับผมจะรู้นิสัยผมเลยผมไม่เลิกผมเนี่ยมีความสามารถอันหนึ่งที่พระเจ้าให้เลยนะครับ <laughs> ผมอดทนมากผมจะทำไปเรื่อยๆผมจะพัฒนาไปเรื่อยๆผมไม่เลิกง่ายๆใครมาด่าผมผมก็ไม่เลิกผมมีข้อหนึ่งคือผมเป็นแตงเมียเหนียวหนึบถ้าทำนี่นะครับผมจะไม่เลิกเพราะผมรู้ว่าเจ๊เล้งให้ข้อคิดไปบอกว่าคนส่วนมากทำธุรกิจเจ๊งเพราะเลิกก่อนท่านยังไม่เจอเลยว่าท่านจะขายอะไรสุดท้ายฉันก็เลิกทำไปประมาณ2 เดือนท่านก็เลิกท่านก็ไม่ได้พยายามเพิ่มฉันไม่ได้หาช่องทางอื่นฉันไม่ทำอะไรเวลาผมทำอะไรแล้วล้มเหลวเนี่ยนะครับผมจะรู้เลยอ๋อใช่แล้วเราปิดทางที่ไม่ใช่ไปเลยทางพี่น้องเข้าใจไหมฮะมันไม่มีอะไรยากหรอกมันมีแค่ทำกับไม่ทำแล้วก็ความเป็นผู้ประกอบการนี้นะครับเป็นลักษณะการทำใครที่เรียนการตลาด marketing มาเนี่ยครับท่านจำไว้เลยนะครับท่านกำลังเรียนหลักสูตรที่สอนคนเป็นพนักงานบริษัทที่เขามีผลิตภัณฑ์ชัดเจนแล้วว่าเป็น Product อะไรแล้วก็ทำ 4P ชัดเจนแต่คนที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับเขาถามว่าขายอะไรไม่รู้ขายอะไรก็ได้ที่มันได้เงินแล้วไม่ต้องไปเข้าทำงานเพราะฉะนั้น Product ท่านยังไม่ชัดเจนเลย แบบว่าวิธีการท่านก็ต้องใช้วิธีการยิงสุ่มยิงไปปุ๊บไม่ตรงเป้าปรับขึ้นหน่อยได้ไหมโดยการไปเรื่อยๆจนกว่าท่านจะเจอสิ่งที่ใช่สุดท้ายทอดไก่จะไปจบที่การขายสูตรไก่ก็ใครจะไปรู้พี่น้องเข้าใจไหมฮะมันมีเวลาของมันพี่น้องอย่าเป็นคนสมัยนี้นะครับไม่มีสิ่งหนึ่งเลยคือไม่มีความอดทน ท่านจะเก่งท่านจะเป็นผลิตภัณฑ์ชั้นยอดเหมือนของเมืองจีนนี่นะครับบางอันนี่นะครับโอ้โหฟังก์ชันล้ำเลิศอลังการมากๆเลยใช้ไป2อาทิตย์พังทำไมท่านเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีความสามารถหลากหลายมากๆดูแบบเจ๋งมากๆแต่เปราะเหลือเกินเออาก็เลิกเออาก็ไม่ทำเออาก็ยกธงขาวท่านเป็น christian ไมโครเวฟนอกจากเป็นยุงนี่นะครับยังเป็นไมโครเวฟด้วย <laughs> ก็คือว่าเออาก็ต้องการ3นาทีเสร็จพี่น้องไม่มีวันนั้นนะครับล่าสุดเนี่ยมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับแล้วก็มีผู้สมัครท่านหนึ่งเนี่ยนะครับท่านเป็นอาจารย์นะครับแล้วก็โดนตรวจสอบเรื่องการเงินนะครับผมก็ไปฟังสัมภาษณ์นะครับท่านก็บอกว่าผมรู้อยู่แล้วแหละว่าผมจะมาสมัคร เป็นผู้ว่าเนี่ยผมเตรียมใจไว้แล้วผมต้องโดนอะไรต้องโดนตรวจสอบต้องโดนนู่นนี่นั่นผมเตรียมใจไว้แล้วว่าผมต้องเจออะไรแล้วท่านมาเป็น christian ท่านรู้หรือเปล่าท่านต้องเตรียมใจเรื่องอะไรไว้บ้าง มันต้องมีคนเข้าใจผิดท่าน ต้องมีคนด่าท่าน ต้องมีคนทำให้ท่านผิดหวัง แต่อย่าเลิก พี่น้องอย่าเลิกง่ายๆท่านเคยเห็นไหมผมไม่อยากยกขาขึ้นมาสมมตินี่เป็นขาผมเนี่ยมีคนพยายามยันท่านออกไปยันท่านออกไปยันท่านออกไปท่านออกไปท่านผิดหวังเสียใจไอ้คนนี้มันทำนิสัยไม่ดีกับท่านทำให้ท่านเข้าใจผิดเบียดไปเอาขาถีบท่านถีบท่านถีบท่านออกไปท่านก็บอกเอ้ย ไม่ไปเว้ยเฮ้ยอยู่ตรงนี้ไว้เฮ้ยไม่ไปเว้ยพี่น้องอย่าออกไปง่ายๆพี่น้องเอเมนไหม เพราะท่านจะไม่ได้รับสัญญาเป็นมรดก อยู่ในเกมจะช้าหน่อยยังไงก็ยังชนะอยู่ดีเพราะมันมีบอกตอนท้ายผู้ที่ชนะจะได้รางวัลจากพระเจ้ามันจะมีรางวัลสำหรับท่านแต่คนที่พ่ายแพ้นะครับจะไม่มีส่วนอะไรเลย พี่น้องเอเมนไหมห้ามเลิกเชื่อห้ามท้อใจห้ามถดถอย พี่น้องเอเมนไหมครับท่านจำเป็นต้องใส่ปริมาณความอดทนไว้ด้วยนะครับคำว่าอดทนเนี่ยเป็นภาพของการในภาษาเดิมนะครับเป็นภาพของการถูกอยู่ที่เดิมไปเรื่อยๆแม้มีแรงกดดันมากๆพระคัมภีร์เนี่ยเปรียบเทียบอันนึงนะครับเป็นภาพของเมล็ดมัสตาร์ดมัสตาร์ดเนี่ยนอกจากมาทำใส่นี่นะครับจริงๆเนี่ยท่านไม่เข้าใจว่าจริงๆเนี่ยเมล็ดมัสตาร์ดในพระคัมภีร์เนี่ยเป็นวัชพืชเป็นวัชพืชที่มีลักษณะหนึ่งก็คือว่ามันจะอยู่ใต้หินด้วยมัสตาร์ดเนี่ยบางทีเนี่ยตกอยู่ใต้หินแล้วเม็ดมัสตาร์ดเนี่ยเป็นเมล็ดที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ฝังรากพอเริ่มฝังรากปุ๊บนี่นะครับเมล็ดเล็กๆนี่นะครับสามารถโตจนดันหินออกไปจากตรงนั้นได้พี่น้องต้องเป็นคนแบบนี้นะครับใครมาเขี่ยท่านมาถีบท่านมีปัญหาอะไรพี่น้องอยู่กับที่นะครับคำว่าอดทนเนี่ยมาจากคำว่าฮูโปเมเน่นะครับแปลว่าฮูโปแปลว่าอยู่ภายใต้นะครับภาพของเมเน่เนี่ยแปลว่าสิ่งที่มีน้ำหนักมากๆเลยนะครับกดดันมาบนชีวิตของท่านเปิดโบสถ์นี่นะครับมีแรงกดดันหลากหลายมากเลยนะครับทั้งคนนินทาทั้งใส่ร้ายทั้ง คนที่เรารู้สึกว่ารักก็จากไปสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องธรรมดาที่ท่านต้องเจออยู่แล้วท่านจำไว้ผมนี่นะครับเจอหลายอย่างมันก็มีความรู้สึกนะครับแต่ท่านไม่เคยเห็นผมทิ้งงานผมไม่ได้ดีนะครับผมก็พยายามเอาตัวผมต้องอดทนบางเรื่องไม่ไหวก็อยู่ตรงนั้นแหละผมดื้อดึงที่จะรักษาตำแหน่งของผมผมจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งงานผมไปพี่น้องเอเมนไหมครับท่านต้อง stay on stay อยู่ที่ตำแหน่งรักษาจุดยืนของท่านไว้ไม่ยอมให้ใครเหวี่ยงเลยท่านได้เคสแย่สุดอยู่ดีมีคนมาดินทาท่านมาด่าท่านผู้นำนะครับมองไม่เห็นหัวท่านท่านรู้สึกเหมือนโดนเล่นการเมืองนี่นั่นท่านพี่ต้องอดทนพี่น้องท่านต้องเป็นแบบเหมือนพวกพญาพิชัยดาบหักมือกำดาบติดมือไม่มีใครจะสามารถเอาท่านเอาไปตรงนี้ท่านทำท่าเท่ๆคุกเข่าขึ้นแล้วท่านก็เอาดาบปักไว้แล้วก็ ใครมา อย่างเงี้ยสู้ไปเรื่อยๆแล้วท่านก็อยู่ stay on อยู่ที่นั่นน่ะอย่าทิ้งเขตแดนของท่านไปท่านเป็นหมาเฝ้าบ้านกัดไม่ปล่อยไม่ยอมทิ้งไปพี่น้องอย่าเลิกอะไรง่ายอย่าให้เหตุผลแย่ๆเอาท่านออกจากโบสถ์พี่น้องอย่าให้ใครมาหลอกท่านอย่าให้เรื่องจุกจิกจุ๋มจิ๋มเอาท่านออกจากโบสถ์คริสตจักรของพระเยซูมันเป็นรางวัลของท่านมันเป็นอนาคตของท่านมันเป็นชีวิตนิรันดรของท่านพี่น้องเอเมนไหมครับอย่าให้ใครทำให้ท่านปฏิเสธสิ่งที่ท่านเชื่อได้นะครับอย่าฟ้องผิดอย่าดราม่า ถ้าเจอผมนะผมจะแบบเลิกดราม่าได้แล้วยังต้องสู้อีกไม่มีเวลามาสงสารตัวเองพี่น้องเอเมนไหมนะครับท่านต้องดีลกับเนื้อหนังตัวเองท่านต้องโตขึ้นพี่น้องเอเมนไหมครับพระคัมภีร์ให้ลักษณะอันหนึ่งก็คือว่าอย่าหวั่นไหวในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อที่6นะครับแต่จงให้ผู้นั้นทูลขอด้วยความเชื่ออย่าหวั่นไหวเลย อย่าหวั่นไหว เพราะว่าผู้ที่หวั่นไหวเป็นเหมือนคลื่นในทะเลซึ่งถูกลมซัดไปซัดมาพี่น้องอย่าโดนซัดไปซัดมาพี่น้องอย่าเป็นคนที่หวั่นไหวเกินไปAI ก็พึ่งพาท่านไม่ได้เพราะท่านเป็นคนไม่ stable เลยไม่มีความอดทนเลยพึ่งพาไม่ได้แล้วท่านจะไม่มีทางได้รับพระสัญญาเป็นมรดกพี่น้องเอเมนไหม Stay on the post นะครับไม่มีใครมาแย่งตำแหน่งของท่านไปได้นะครับความเชื่อเนี่ยต้องการการโฟกัสนะครับพี่น้องจำเป็นที่จะต้องไม่หายไปไหนนะครับบอกเวลาท่านมีปัญหานะครับท่านต้องเชื่อวางใจว่าพระเจ้าจะช่วยท่านพระเจ้าจะแก้ปัญหาให้กับท่านพี่น้องเอเมนไหมครับลูกจะไม่ไปไหนจนกว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าความอดทนอย่างนี้อยู่บนชีวิตของท่านเนี่ยนะครับมันจะไม่มีคำว่าแพ้เพราะคนที่อดทนถึงที่สุดจะรอดตั้งใจไว้เลยมาเป็น christian วันนี้นะครับมีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับเรื่องมีรูปคบไฟข้างหน้าเป็น christian ก็จะเคยอ่านนะครับเขาเขียนบอกว่าพระเจ้ามองหาบางคนที่ใจเขาสูงอยากจะขึ้นไปบนภูเขาของพระเจ้าและเป็นคนที่ยื่นมือให้พระเจ้าทรงใช้เขาพี่น้องเข้าใจไหมฮะท่านจะเป็นคนนั้นหรือเปล่าหรือท่านจะเป็น christian คนหนึ่งที่ลมปากเป่าเบาๆท่านก็ปลิวไปแล้วท่านก็หลงหายแล้วท่านก็ไม่เอาพระเจ้าแล้วท่านนะครับยอมแพ้ง่ายจริงท่านจะไม่เคยท่านจะไม่ได้รับอะไรเลยพี่น้องเอเมนไหมครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวทั้งหมดและศัตรูนะครับรู้จุดอ่อนของท่านรู้ว่านิสัยท่านนะครับแทงตรงนี้รับประกันเลยนะครับท่านต้องหวีดรับประกันเลยท่านต้องเหวี่ยงรับประกันเลยว่าท่านต้องออกจากโบสถ์แน่ๆเพราะเขาศึกษาท่านไม่เป็นอย่างดีแฟ้มของมาลานะครับแล้วก็มีการวิเคราะห์ SWOT analysis strength weak opportunity threat วิเคราะห์ต่างๆว่ามาลาเหรอต้องจี้เรื่องนี้ถ้าไปแตะเรื่องนี้รับประกันเลยออกจากโบสถ์แน่นอนรับรองไม่ต้องเหวี่ยงเอาทิ้งคริสตจักรไปแน่นอนแล้วพอถึงเวลานะครับ appointed time เนี่ยนะครับจัดการมาลาซะพอเริ่มจริงจังกับพระเจ้ามันก็มาจิ้มเรื่องนี้เลยนะครับสุดท้ายเนี่ยบาดเจ็บโอ้แทงถูกจุด ท่านก็ต้องไงฮะ ท่านก็ต้องบอกเฮ้ยล้มลงแล้วล้มลงแล้วล้มลงที่พื้นแล้ว ล้มลงปั๊บนึงท่านเคยเห็นไหมตอนฉากนักมวยโดนน็อกอะแล้วเขาก็นึกถึงอดีตอะไรบางอย่างได้ เลือนลางแล้ว8อาจารย์คมเอกเคยด่าไว้ อย่าอ่อนแอ อย่าเป็น christian ขี้แพ้เฮ้ยไม่ได้เว้ยออกมาแล้วลุกขึ้นมาโอเคช่างมันให้พระเจ้ารับไปบาดแผลของฉันพี่น้องเอเมนไหมเคยเห็นไหมตอนจะน็อกเห็นไหมจำได้ไหมที่มีหนังอะตอนจะน็อกตอน8แล้วก็ระลึกถึงอะไรสักอย่างอะใช่แล้วอาจารย์คมเอกด่าฉันไว้ฉันต้องลุกขึ้นมาฉันจะไม่ยอมแพ้ ใครมาไม่เห็นคุณก็ พี่น้องเอเมนไหม <laughs> นะครับ สมมตินะครับเรื่องที่พูดเรื่องนี้มันต้องได้เรื่องทุกทีเลยนะครับท่านตักน้ำอูฐนะครับท่านเป็นผู้หญิงโสดอยู่ในโบสถ์ท่านมานี่นะครับท่านพยายามทำทุกอย่างที่คิดว่าเป็นการตักน้ำอูฐทั้งสิ้นท่านไปขัดห้องน้ำท่านไปถูพื้นท่านไปยกโต๊ะผู้ชายบอกไม่ต้องพี่เดี๋ยวหนูยกโซฟาเอง ท่านก็ยกขึ้นมาท่านแสดงให้ทุกอย่างว่าท่านคือผู้หญิงที่สามารถตักน้ำอูฐได้เป็นอย่างดีนะครับโอ้ไม่มีใครที่จะมีความแข็งแกร่งเท่าท่านแล้วนะครับเป็นฝ่าย service ที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีและเป็นผู้หญิง ยกขึ้นมาท่านเป็นยกน้ำอูฐอ๋อยกไปยกมาไอคนนั้นก็แต่งงานแล้วยกไปยกมาอ๋อไอคนนี้ก็ไปอีกแล้วอ๋อแล้วใครล่ะจะไม่เห็นว่าฉันยกน้ำให้อูฐอยู่พี่น้องอดทนต่อไป อดทนต่อไป ยกน้ำให้อูฐต่อไปยกน้ำให้อูฐต่อไปทำสิ่งดีต่อไปไม่ท้อแท้ ยกน้ำอูฐเหงื่อไหลโสมกายเหงื่อไหลโสมกายอ๋อไอ้นี่ก็ชอบกันไอ้คนนั้นก็เป็น prospect ฉันไอ้คนนี้อ๋อเรื่องเดียวที่ท่านไม่ทำคือท่านไม่ยื่น proposal ท่านมัวแต่ตักน้ำอูฐท่านไม่ยื่น proposal กับผู้นำ ท่านพลาดแล้วท่านไม่ยื่น proposal กับผู้นำผู้นำเลยช่วยอะไรท่านไม่ได้ท่านก็จะมัวแต่ยกน้ำอูฐยกน้ำอูฐอย่างเดียวนะครับโอ้ท่านพลาดแล้วท่านพลาดแล้วนะครับ พี่น้องถ้าอยากได้คู่น้ำพระทัยดีๆพี่น้องต้องมีความเพียรและอดทนตักน้ำอูฐไปเรื่อยๆใครจะเห็นจะไม่รู้พี่น้องวันหนึ่งนะพระเจ้าส่งคู่น้ำพระทัยท่านมาในโบสถ์ฉากที่ผมชอบมากก็คือว่าอยู่ดีท่านเอาทำโพย86ข้อตกที่พื้น สมมติอันนาเดินมา กำลังดูเชลบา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 86ข้อเชลบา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 แล้วก็86ข้อตกไปที่พื้นปึ้ง อยู่ดีมีผู้เชื่อใหม่คนหนึ่งเดินเข้ามา เอ้า คุณอันนารู้จักผมด้วยเหรอครับ เราเคยรู้จักกันมาก่อนไหมครับ อันนาก็ไม่สนใจตักน้ำอูฐต่อไป <laughs> ทำอะไรไม่ถูกเดินก็ไปเจอโซฟายกโซฟายกโซฟา <laughs> โอ้แล้วในที่สุด อะไร ในที่สุดนะครับพระวจนะพระเจ้าก็เป็นจริงที่บอกว่า ด้วยท่านทั้งหลายต้องการความเพียรเพื่อครั้นว่าทำกระทำให้น้ำพระทัยพระเจ้าสำเร็จท่านจะได้รับสามีตามที่ทรงสัญญาไว้ พระเจ้าอวยพร พระเจ้าอวยพรครับครับ